เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ อยู่กับดันลิมิตเบเกอร์เควสนะครับ ดันลิมิตเควสเบเกอร์หรือว่าดันแต้มท่าไม่ตายนั่นเอง เพื่อเอาแต้มเนี่ยไปสุ่มเลเวล 55 ตัวละครที่มี 55 ของเรานะครับ ให้ทำให้ตายอันสุดท้ายเนี่ยเป็นอันที่ถูกต้อง ผมใช้เป็นไว้นะครับ แล้วก็ โทชิโร่แล้วก็อิจิโกะแดงนะครับ แต่ว่าห่างหายไปหลายวันนะ เนื่องจาก ติดงานนะฮะ เพราะว่างานที่ผมทำก็คือเป็นช่างตัดผมนะ แล้ว เด็กก็จะเปิดเทอมนะ ก็คนจะเยอะแบบไม่ใช่แค่เยอะมากอะเยอะมหาศาลเลยแหละ มันก็เลยแบบโอ้ไม่มีเวลาเลยครับ แทบจะไม่ได้แตะเกมเลยครับ เอาง่ายๆแค่ใช้ชีวิตยังลำบากนะฮะ เข้าห้องน้ำยังไม่มีเวลาเข้าครับ วันนี้ก็ว่างละ หลังจากผ่านช่วงงานเยอะไปนะฮะ ผมก็เล่นได้ประมาณ20 นะฮะ ถ้าตั้งใจเล่นจริงๆ น่าจะไปจบที่ 21 อยู่ แต่ ที่เล่นให้ดูตอนนี้ น่าจะไปแค่ประมาณ 17-18 เองครับ การเล่นก็ง่ายๆครับ หาตัวที่ถูกต้องครับ หา ด่านของมันผู้สังหาร แล้วก็ต้องหาตัวผู้สังหารให้ตรงสีตรงสายนะครับ มีทั้งตีใกล้ตีไกล แล้วการเล่นก็พยายามรวบ ใช้ skill กำจัดตัวละครให้หมดใน1ชุดให้ได้นะครับ สมมติตัวละคร1ชุดเราต้องใช้ skill ไปถึง2 skill หรือ3 skill เนี่ย อันนี้มันก็แบบเปลืองเกินไปแล้ว มันจะเสียเวลาในการเล่นเกินไปแล้วนะฮะ เราต้องพยายามกำจัดตัวละคร monster 1กลุ่มด้วย skill แค่ชุดเดียวเท่านั้นครับ ไอ้พวกนี้มันเป็น super armor นะ อันนี้ก็คือมันต้องใช้หลายชุดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แต่ตัวละครปกติที่ว่ามันไม่ใช่ super armor เขาพยายามให้จบภายใน skill เดียวครับ แล้วมันก็จะผ่านไปง่าย อันนี้ไม่จบแล้วเนี่ย ทิ้งไว้1ตัวอีก ฮึบนี่ ฮึบนี่ ฮึบ ซึ่งอิจิโกะผมเอา SP กับติดอ่อนแรงมานะครับ ทางด้านของไวท์เอาเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินแล้วก็ SP มา ส่วนโทชิโร่เอา SP แล้วก็ติดแข็งมานะครับ ไว้พุ่งได้เยอะแต่พุ่งได้ใกล้ครับ ก็เลยต้องเอาเพิ่มระยะฉุกเฉินมาด้วย เพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ความเร็วมีส่วนมากในด่านนี้นะ ถ้าเราวิ่งได้ช้าก็คือ มันจะไปด่านต่อไปได้ช้า มันจะเสียเวลาไปหลายวิเลยนะ หลายวิพอสมควรเลยครับ ปล่อย skill ผิดทาง ทางดีๆมีทำไมไม่ปล่อยเนี่ย skill ไม่หมด แล้วก็ใส่ของพวกลด cool time หรือว่าเลือดเต็มฮะจะเหมาะมากแล้วก็พยายามเลี้ยงเลือดเต็มไว้ก็จะดีมากครับ เพื่อฟาร์มแรง หรือจะเบิกเป็น ability เลือดเต็มก็ได้เพียงแต่เราต้อง รักษาเลือดเต็มให้ดีที่สุดนะเอาเข้าไปโดนซะแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงครับตัวพวกนี้มีฟื้นฟูเมื่อเข้า field อยู่เพราะฉะนั้น เลือดลดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยฟื้นฟู 20% เมื่อเข้า field ฮึบ ไว้ก็มีข้อดีนะมันทำให้ศัตรูติดแผลฉกรรจ์นะฮะถ้าติดแผลฉกรรจ์คือเลือดมันก็จะลดแบบพวบๆเลยอะ ไปไหนเนี่ยโอ้โหมันมีหลงอีกเนาะ เอาเข้าไป นี่นะนี่นะ นี่นะโอ้โหตัวนี้โคตรถึกไม่ติดแข็งสักที ทนทายาทสุดๆทนสุดๆนี่เลย นี่เลยโอเค ด่านสุดท้ายไม่แน่ใจว่าจะจบไหมสำหรับด่านนี้ ไม่น่าจบนะฮะดูแล้ว ฮึบ ฮึบ ไม่จบนะครับ ก็จะได้17ด่านนะแต่ว่าจริงๆแล้วผมได้มาทั้งหมด20นะฮะ นี่เลยจริงๆผมเล่นไป20นะครับก็ถ้าตั้งใจเล่นกว่านี้น่าจะได้นะผมไปเปิดทำเลือดลดด้วยแหละมันก็เลย เล่นได้แค่20นะอาจจะขึ้นไปประมาณ21น่าจะขึ้นไปได้ไม่เยอะนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เท่านี้แหละเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ